โอเคครับ วันนี้เราจะมาสอนลูกตัด cross-forehand กัน ซึ่งลูกเนี้ยสำหรับคนที่ทำลูกตัดธรรมดาได้แล้ว อันเนี้ยจะเป็น advance ของมัน มันจะใช้การเฉือนการเฉือนหน้าไม้อย่างนี้ วิธีการเฉือนก็คือเหมือนใช้นิ้วชี้กับข้อมือกดไปด้านข้าง กดไปด้านข้างอย่างนี้ อย่างนี้ อ่าแล้วค่อยๆ ใช้นิ้วชี้กับข้อมือปัดไปด้านข้าง แล้ววาดลงวาดลงข้างล่างอย่างนี้ ปกติมันจะไม่ใช่การเฉือนอย่างนี้ ไม่ใช่การเฉือนตรงๆนี้ มันจะเป็นการเหมือนวาดแขนออกไปด้านข้าง วาดข้อมือออกไปด้านข้างอย่างนี้ อย่างนี้ อ่า ซึ่งลูกเนี้ยค่อนข้างยากนิดนึง มันมันเหมือนการฝืน มันเหมือนการฝืนข้อมือนิดนึง เลยทำให้ลูกเนี้ยไม่จำเป็นต้องใช้แรงเยอะ ออกแรงให้น้อยที่สุด และใช้แรงจากข้อมือกับนิ้วพอ แค่นั้นพอ แล้วเวลาตี ให้เราหันไปทางทิศที่เราจะตี แล้วใช้ข้อมือในการเฉือนไปเฉยเฉือนเสร็จปุ๊บทิ้งแขนลงข้างล่างไปเลย ถ้าถ้าเรากาดน้ำหนักไม่ได้ ไม่เป็นไร ค่อยๆค่อยๆปรับน้ำหนักไป ปรับแรงข้อมือ ปรับแรง ปรับแรงแขนตัวเองไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้น้ำหนักที่ใช่ ลูกนี้ข้อดีของมันคือมันเป็นการเหมือนแบบเหมือนหลอกจังหวะคู่ต่อสู้ บางทีคู่ต่อสู้คิดว่าเราจะเซฟเราจะทำอะไรแหละเพราะหน้าไม้เราตรงนี้แล้วใช่ปะถ้าเราชิงจังหวะโดยการปรับหน้าไม้แล้วเฉือนไปเลย คู่ต่อสู้จะหลงมากกว่า อันนี้ข้อดีนิดนึง